คนที่มีปัญหาในเรื่องของการฝังตัวอ่อนที่ไม่สำเร็จ คุณหมอตรวจพบว่ามีน้ำในโพรงมดลูก มันส่งผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนหรือไม่อย่างไรคะคุณหมอสวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะสำหรับครูก้อยพบแพทย์ในวันนี้นะคะครูก้อยนั่งอยู่กับคุณหมอมิงนะคะแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง จี เอฟ ซี Clinic ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอมิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีคำถามมาถามคุณหมอนะคะวันนี้เกี่ยวข้องกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการฝังตัวอ่อนที่ไม่สำเร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณหมอตรวจพบว่ามีน้ำในโพรงมดลูกซึ่งเป็นปัจจัยขัดขวางในการฝังตัววันนี้ครูก้อยก็เลยอยากจะพูดคุยเพื่อเป็นความรู้กับแม่ๆนะคะในเรื่องของน้ำในโพรงมดลูกมันส่งผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนหรือไม่อย่างไรคะคุณหมอ
อืม ค่ะ ก็จริงๆมันก็ส่งผลเลยนะคะครูก้อยเพราะว่าในโพรงมดลูกมันควรจะเป็นผนังมดลูกที่แบบหนานุ่มฟูสวยเพื่อให้ตัวอ่อนลงไปฝังตัวได้เนาะทีนี้พอมันมีน้ำหรือมูกเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยมันก็ทำให้ปกติตำแหน่งที่เขาจะฝังมันก็โดนรบกวนด้วยน้ำพวกเนี้ยตัวอ่อนอาจจะพัดไปมาหรือไปติดอยู่กับมูกทำให้ไม่ฝังตัวลงไปในโพรงมดลูกอ่ะทีนี้ส่วนตัวถ้าเอาจากประสบการณ์ที่ที่เจอในในกระบวนการรักษานะคะก็เจอสองแบบหลักๆแบบแรกก็อาจจะเป็นน้ำที่เข้าไปในโพรงมดลูกที่เกิดจากพวกท่อนำไข่ที่บวมน้ำ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อื มค่ะ
ตีบตันที่เหมือนกับไม่ได้ตันสนิทอะมีการวิ่งเข้าออกของตัวน้ำในท่อท่อนำไข่ได้นี่ท่อนำไข่บวมน้ำก็อาจจะเกิดได้จากหลายอย่างเนาะบางทีเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบหรือเคยผ่าตัดอะไรที่มีผังผืดแล้วก็ทำให้เกิดน้ำขังตรงนั้นน้ำที่มันขังอ่ะมันก็คล้ายๆแบบเหมือนเป็นน้ำไม่ดีน้ำเน่าเนาะเออค้างอยู่ในท่อนานๆนั้นพอมันเกิดวิ่งเข้ามาในโพรงมดลูกจังหวะที่เราใส่ตัวอ่อนเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็รบกวนการฝังตัวตัวอ่อนพัดไปมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
หรือน้ำที่เป็นน้ำเน่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกสารอักเสบอะไรที่อยู่ในนั้นทำให้ตัวอ่อนเขาแบบไม่อยากอยู่อะสภาพแวดล้อมไม่ดีเขาก็ไม่ฝังอันนี้เป็นอันนึง
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงที่เจอได้บ่อยเหมือนกันก็คือจะเป็นเรื่องของมูกที่เข้าไปในโพรงมดลูกจะไม่ได้มาจากฝั่งท่อนำไข่และจะมาจากฝั่งข้างล่างอ่าก็คือบริเวณปากมดลูกหรือบริเวณแผลผ่าตัด
อืม ปากช่องปากช่องคลอดพวกนี้อืม
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งจะเจอบ่อยๆเลยนะคะจะมักจะเกิดจากคนไข้ที่เคยคลอดลูกมาก่อนอ่ามีแผลผ่าคลอดตรงแผลผ่าคลอดเนี่ยค่ะบางคนเนี่ยมันเหมือนขบวนการ
ค่ะ อืม
healing process มันไม่ดีขบวนการการหายเนี่ยแผลผ่าคลอดไม่ได้ติดสนิท
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแผลเป็นหรืออาจจะเป็นรูโบอยู่ตรงนั้นทำให้ต่อมเมือกอะไรเงี้ยตรงนั้นมันทำงานเยอะอ่าก็จะมีเมือกไปขังปนกับบางทีก็เป็นเมนเก่าๆค้างๆถ้าซักประวัติไปคนที่มีมูกค้างในโพรงมดลูกหลายคนจะบอกว่าเป็นเหมือนกันหมอแบบว่าหลังคลอดลูกคนเนี้ยแล้วอยู่ดีๆพอก่อนมีเมนก็จะมีแบบมูกค้ำๆอ่ะออกมาก่อนพอเมนหมดปั๊บมันก็ไม่หมดสนิทก็จะมีมูกค้ำๆออกอีกอะไรเงี้ยกว่าจะใช้เวลาหมดนานกว่าปกติซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม ๆ อืม อื ม ค่ะ
อ่ามันก็จะเป็นไซน์หนึ่งของว่าไอตัวแผลที่ผ่าคลอดหรือผ่าตัดอื่นๆก็ได้นะคะผ่าตัดเนื้องอกมดลูกหรือบางคนขูดมดลูกหรืออะไรเงี้ยก็จะมีพวกนี้ได้และไอ้มูกเนี้ยมันก็จะไหลย้อนกลับเข้าไปในโพรงมดลูกก็จะออกผลในลักษณะเดียวกันก็คือไปเกาะกับตัวอ่อนแล้วตัวอ่อนไม่ฝัง
ค่ะ อืม ตัวมูกที่มันมาจากการผ่าตัดเหมือนแผลผ่าคลอดหรือผ่าตัดในช่วงช่องท้องช่วงล่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ที่หมอเจออะค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับผ่าคลอดไปนานแล้วยังมีโอกาสเจอไหมคะ หรือว่าแบบช่วงปีแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าส่วนใหญ่เลยนะในช่วงปีแรกๆค่ะจะจะจะเจอได้ค่อนข้างเยอะและชัดแล้วก็บางคนเหมือนกันพอในช่วงหลังๆก็ค่อยๆเบาลงไปก็มีแต่ว่ามันมันไม่ได้มีตัวเลขหรอกว่าต้องนานกี่ปีจะหายหรือจะหายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกบอกยาก
จะเจอเยอะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วมันเจอบ่อยไหมคะในกรณีแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็ไม่บ่อยนะคะแต่ว่าก็เจอก็เจอได้เรื่อยๆเอาซะว่าไม่ไม่ไม่ถึง
มาเนืองๆค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในคนที่เคยคลอดมา
ค่ะ
แต่ถ้าจะเจอส่วนใหญ่มักจะเจอในประวัติที่เคยผ่าตัดมดลูกมาก่อน
อื
อ่า
ม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ สองสาเหตุหลักๆที่เราจะเจอในเรื่องของน้ำที่อยู่ในโพรงมดลูก
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะมาจากท่อนำไข่อุดตันหรือท่อนำไข่บวมน้ำ แล้วก็อาจจะมาจากพวกเมือกหรือว่ามูกที่มาจากการผ่าตัดนะคะ คราวนี้มันบ่งบอกอาการไหมคะ หรือว่าเรามารู้เอาตอนที่เราจะใส่ตัวอ่อนแล้วมันไม่สำเร็จ มันมีอาการอะไรให้เราสงสัย นอกจากไปเจอเมือกคล้ำๆเหมือนที่หมอบอกเนี่ยค่ะ
คือถ้าเป็นจากท่อนำไข่บวมน้ำบางคนก็มีอาการบางคนก็ไม่มีเลยถ้าท่อนำไข่บวมน้ำจริงๆน้ำในท่อนำไข่ที่มันไหลเข้ามาในโพรงมดลูกอ่ะมันไม่ถึงไหลออกมาจากช่องคลอดให้เราเห็นหรอกนะคะแต่คนไข้อาจจะมีอาการปวดท้องน้อยเป็นๆหายๆอ่าจากการบวมของท่อนำไข่
ค่ะ อืม ค่ะ ของท่อค่ะ
จะเป็นได้เป็นอาการนำอันนึงแต่ไม่เฉพาะเจาะจงแต่น้ำในที่ออกมาจากท่อนำไข่ไหลโพรงมดลูกเนี่ยมงไม่ไหลออกมาข้างนอกให้เห็นได้เยอะขนาดนั้น
ค่ะ อืม ก็คือมันไม่ได้เห็นหรอกว่าอุ้ยมีน้ำไหลออกมา
ใช่
แล้วก็อาจจะปวดท้องน้อยไม่ได้ถึงขั้นปวดรุนแรงเหมือนกับว่าคนที่เป็นพวกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่พวกนั้นอาจจะเป็นสัญญาณที่อาจจะทำให้เราไม่ได้เอะใจซะด้วยซ้ำถูกไหมคะว่าเรามี
ใช่ใช่ไม่เห็น ใช่ ถูกถูกค่ะ อืมอืมอืม
คราวนี้ตอนที่คุณหมอไปเจอเนี่ยหมายความว่ามันเห็นเลยจากการอัลตราซาวด์ไหมคะก่อนฝังตัวอ่อนหรือว่ามันจะไปเจอตอนที่เรากำลังใส่เครื่องมือแล้วถึงเราจะรู้ว่าเคสนี้เป็นเคสมีน้ำในโพรงมดลูกอะค่ะ
ส่วนใหญ่เห็นก่อนยิ่งในช่วงมีประจำเดือนมาค่ะส่วนใหญ่มันเป็นไหลออกเนาะพอเมนมาคือไหลออกอันนี้จะไม่ค่อยเห็นมูกอะไรก็ออกมาด้วยน้ำอะไรก็ออกมาด้วยไม่ค่อยเห็น
อืม อืม ค่ะ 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 อืม
แต่พอเมื่อเริ่มเตรียมผนังไปแล้วอะสมมติว่าหมอให้ยาไปแล้วเพิ่มความฟูความหนาเมนหมดปั๊บพอรอบที่มา
ค่ะ
follow up เนี่ยสมมติหมอให้ยาเอสโตรเจนเนาะเพิ่มความหนาผนังไปแบบอ่าแปดวันสิบวันไอ้รอบที่
ค่ะ
follow up นี่แหละมาแหละขังและให้เห็นแล้วอ่า
อืม เราเห็นจากการอัลตราซาวด์ผ่านช่องคลอดที่เราไปอัลตราซาวด์ผนังมดลูกว่ามันสวยดีไหมเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นน้ำขังแล้ว
ประมาณนี้ ใช่เห็นเลยเห็นเลย
คราวนี้พอเราเห็นเป็นน้ำขังแสดงว่าเราจัดการมันได้ก่อน
ใช่แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะหาย ขาดค่ะ เพราะว่าพูดง่ายๆว่าสาเหตุมันยังอยู่
อืม
เวลาเราจัดการก็คือเราดูดน้ำออก ดูดมูกออก ใส่ๆย้ายตัวอ่อนนี่แหละเข้าไปเพื่อที่จะดูดออกมา
ค่ะ
แต่ทีแน่นอนต้นตอมันยังอยู่ ไอตัวท่อนำไข่บวมน้ำมันก็ยังผลิตน้ำมาใหม่ได้เข้าๆออกได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แผลผ่าคลอดหรือแผลเดิม
มันก็ยังเป็นแผลอยู่นะ
เออไม่
เออ
ใช่
ก็เหมือนเราแก้ปัญหาหน้างาน แสดงว่าตอนที่เรากำลังดูดออกนั้นหมายความเราดูดแล้วเราก็เตรียมแล้วก็ย้ายตัวอ่อนได้เลยไหมคะ
ส่วนใหญ่ดูดก่อนค่ะ ดูดก่อนประมาณนี่แหละวันที่ follow up ผนังอ่ะ
ค่ะ
อ่าถ้ามันดูหนาดีแล้วดูดออกก่อนแล้วส่วนหนึ่งพอเราผนังหนาดีเราจะใส่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตามเนาะ
อืม ค่ะ
โปรเจสเตอโรนเนี่ยส่วนหนึ่งมันทำให้ผนังมดลูกมันมันแห้งลงได้ก็บางคนก็หายไปแต่ถ้าถึงวันที่ใส่จริงแล้วมันยังมีค้างอยู่ก็ดูดออกก่อนที่จะใส่ตัวอ่อน
ค่ะ อืม อืม จะใส่นิดนึงก่อน เป็นซ้ำสองคราวนี้ไอ้ระหว่างที่เรากระบวนการดูดมันจำเป็นต้องมีการให้ยาด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ตามสอง
เช่นยาแก้อักเสบหรือยาอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าเราให้ยาพวกนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าก่อนย้ายตัวอ่อนให้ได้ค่ะก่อนย้ายตัวอ่อนไม่มีปัญหาให้ยาฆ่าเชื้อได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราก็ต้องสงสัยก่อนแหละว่าคนนี้มีมูกค้างหรืออะไรจากพวกมดลูกอักเสบหรือเปล่าถ้าเป็นถึงขั้นนั้นอ่ะส่วนใหญ่หมอจะทรีตก่อนเลยรอบนั้นไม่เตรียมรักษาไปก่อนให้เดือนนี้กินยาฆ่าเชื้อไปเลยสองอาทิตย์ให้ดีก่อนแล้วรอบถัดไปค่อยมาว่ากัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอเคคราวนี้ไอกระบวนการรักษาคือเราต้องทราบสาเหตุก่อนว่าจริงๆแล้วมันมาจากว่าท่อนำไข่บวมน้ำหรือว่ามันมาจากแผลผ่าข้างล่างถูกไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ถ้าเป็นแผลผ่าแล้วมีการอักเสบหมอก็อาจจะต้องแบบรักษาก่อนเหมือนที่หมอบอกว่าให้ยาให้อะไรก่อน คราวนี้ถ้าเป็นท่อนำไข่บวม่น้ำเราแก้ปัญหาด้วยวิธีการอะไรคะ
ใช
ตัดมันเลยได้ไหมหมอ เนาะได้ใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> ใช่ได้ได้แต่ก็ก็คือเหมือนต้องไปผ่าตัดสองกล้องอะค่ะข้อดีก็คือเนี่ยแหละลดเรื่องของสารอักเสบภายในป้องกันน้ำไหลไปมาย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คนไข้ก็อาจจะต้อง
อืม อืม ค่ะ
take risk เรื่องผ่าตัดเนาะเจ็บตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าโดนตัดสองข้างอะเราก็แน่นอนแหละไม่สามารถจะมีลูกเองได้ตามธรรมชาติแน่ๆเราก็ต้องเข้าใจณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม อืมก็คือก็ต้องแจ้งแม่ๆให้ทราบว่าโอเคเราจะตัดท่อนำไข่ไปนะ ซึ่งท่อนำไข่มันเป็นจุดพบเจอของไข่กับสเปิร์มอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะท้องธรรมชาติไม่ได้ แต่เราเข้ากระบวนการทำเด็กหลอดแก้วอยู่แล้ว แสดงว่าเราก็ไม่น่าจะท้องธรรมชาติได้ง่ายอยู่แล้ว
ใช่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 
เราก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายท่อมันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว
เออ
ก็ต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะคุณหมอนะว่าเขาจะตัดหรือไม่ตัดนะมันเป็นอวัยวะของเขาเนี่ยนะคะเวลาเขาตัดไปแล้วเนี่ยค่ะ
ถูก
มันต้องพักนานไหมคะถึงจะใส่ตัวอ่อนได้
ส่วนใหญ่จะขอประมาณสองเดือนเพราะว่าเดือนแรกอ่ะมันก็กว่าตัวแผลที่เราพาเย็บผูกอะไรไปกว่าจะหายสนิทดีเนาะเดือนหนึ่งแล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็คือพักฟื้นรอระยะเวลาให้เมนรอบกลับมาปกติส่วนใหญ่การผ่าตัดท่อนำไข่ซิสรังไข่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหมอจะขอประมาณสักสองเดือนให้ร่างกายเข้าที่ดี
อืม อืม ในเรื่องของน้ำโพรงมดลูกนะคะแม่ๆยังไงก็ส่งผลกระทบต่อการฝังตัวของตัวอ่อนทั้งในแง่ของการพัดพาก็ได้นะคะทั้งในแง่ของเมือกที่มันจะไปจับกับตัวอ่อนแล้วก็ทำให้ตัวอ่อนไม่ได้ฝังอยู่ในตำแหน่งที่คุณหมอเขาวางเอาไว้นะคะหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าการอักเสบต่างๆเพราะว่าน้ำพวกนั้นมันก็เป็นน้ำเสียก็จะเกิดการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณมดลูกซึ่งก็จะส่งผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะซึ่งมันอาจจะเกิดมาจากท่อนำไข่ที่บวมน้ำนะคะตีบตันบางส่วนนะคะหรือว่าอาจจะมาจากแผลผ่าตัดที่อาจจะเคยผ่าตัดมดลูกหรือว่าผ่าตัดคลอดที่มันสร้างเมือกออกมาดังนั้นคุณหมอก็จะพิจารณานะคะว่าจริงๆแล้วสาเหตุหลักมันเกิดจากอะไรส่วน น้ำที่เกิดขึ้นในขณะที่เราจะใส่ตัวอ่อนนะคะ คุณหมอเขาก็จะมีการตรวจสอบผนังมดลูกอยู่แล้วก่อนที่จะฝังตัวอ่อนก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีน้ำในโพรงมดลูกจริงๆ คุณหมอก็จะทำการดูดน้ำให้ แต่ถ้าเราพบสาเหตุแล้วว่ามันมาจากการอักเสบ คุณหมออาจจะต้องรักษาการอักเสบตรงนั้นก่อนนะคะ โดยการอาจจะให้ยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อต่างๆ แล้วก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องของการย้ายตัวอ่อนนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาในเรื่องของท่อน้ำไข่ตันท่อน้ำไข่บวมน้ำและส่งผลทำให้เกิดน้ำในโพรงมดลูก อาจจะคุยกับคุณหมอในเรื่องของการตัดท่อนำไข่ตรงนั้นออกไปได้เลย ซึ่งมันเป็นตัวสร้างน้ำนะคะ ที่อาจจะขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อนได้ ซึ่งหลังจากการผ่าตัดนะคะ ก็สักประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือนให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดี ก็สามารถที่จะย้ายตัวอ่อนได้นั่นเองนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง จี เอฟ ซี Clinic นะคะ หรือว่าหมอมิ้งที่มาคลายข้อสงสัยในเรื่องของน้ำโพรงมดลูกค่ะ สวัสดีค่ะหมอมิ้งขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ